มานี่มา มานี่ มาวินระวังหล่นนะลูก โอเค อึ๊บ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  Good day, welcome to Marvin Ma Show. 大家好，我是มาวินป้าปะมาวินมาโชว์นะครับ จะมารีวิวหมวกกันน็อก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 หมวกกันน็อกนี้นะครับสำคัญสำหรับเด็กมากเลยนะครับ หลังจากที่เด็กเริ่มนั่งได้นะครับ ถึงแม้เราจะมีไอ้ตรงเบาะเนี่ยนุ่มๆ แต่เขาก็ล้มไปหัวก็กระแทกด้านหลังเนี่ยนะครับ พอเขาเริ่มนั่งได้นะครับบางครั้งเขาอาจจะล้มนะครับ แล้วเริ่มคลานเริ่มยืนอ่ะมาวินขึ้นนี่มา พอเริ่มยืนได้อย่างนี้นะครับ ก็จะอันตรายเวลาเขาล้มลงมาตอนแรกยังไม่แข็ง แต่ส่วนของบ้านเรานะครับ หลังจากที่ตอนแรกเรามี playpen นะครับ รอบๆตรงนี้เล็กๆ มาวินก็เบื่อมากเลย แล้วก็เราไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าอยากจะพัฒนาเด็กให้เรียนรู้มากกว่าเดิมเนี่ย จะต้องให้เด็กเรียนที่กว้างๆ เราก็เลยขยายที่ออกไป พอขยายที่ออกไปเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่เป็นไม้ แล้วมันก็ไม่สามารถไม่มีเบาะนุ่มๆแล้ว พอมาวินล้มลงไปเนี่ยก็อาจจะทำให้หัวแตกได้หรือร้องไห้ได้ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูว่าวิธีเลือกซื้อต้องเลือกซื้อยังไง ข้อแรกนะครับคือใส่ง่ายครับ ต้องใส่ง่าย เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูวิธีการใส่อันนี้ด้วยหนึ่งกันนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเล่นอยู่เนี่ย เราจะไปกวนเขามากเนี่ยเขาจะหงุดหงิดนะครับ อ๋ออามาวินเอาออกนะ เดี๋ยวป้าใส่อันนี้ให้ปึ๊บ นี่เราก็ใส่ไปปุ๊บเร็วมาก เสร็จ อันนี้ดูฟิตดีด้วยครับ ส่วนตัวผมชอบอันนี้กว่านะครับหล่นก็ไม่ต้องกลัวเขาหล่น เอ้ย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 ไม่หล่นแล้วสบายมาก โอเค อ่า
Okay. Yeah.
โดนอะไรอ่ะ โดนนี่เหรอ โดนนี่เหรอ โอ้โดนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวหมุนให้ อันนี้ไม่เจ็บละ กำลังบอกว่าไม่มีปัญหาเลย มีปัญหาแล้ว คราวนี้ข้อสองครับที่สำคัญก็คือน้ำหนักเบา อันนี้เบามากเลย ดูครับ เบามากเลย เบามากเลย เบาไหมมาวินเบาไหม เบามากนะครับ เพราะว่าเบาเนี่ยน้ำหนักตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวไปกระทบแรงกดดันตรงคอเขาจะไม่ดีนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ต้องให้ถ่ายเทอากาศได้สะดวกครับ ไม่ร้อนเกินไปนะครับ เพราะว่าใน summer ในฤดูร้อนนะครับ หรือว่าในประเทศไทย หรือหน้าร้อนที่จีนที่ออสเตรเลียนะครับ มันจะร้อนมากแล้วเด็กเขาก็จะไม่อยากใส่ เหงื่ออาจจะแตกออกมาอย่างนี้นะครับ แต่ที่จะเห็นนะครับ มีช่องระบายอากาศเยอะมากนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ข้อที่สี่นี่สำคัญมากก็คือต้องสามารถ save เขาได้นะครับ อาจจะไม่มีการ save ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สามารถทำให้เขาปลอดภัยได้ ข้อสุดท้ายนะครับที่สำคัญก็คือเขาชอบใช้นะครับ ก็คือเขาใส่นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีนะพาไปที่ร้านไปลองก่อนนะครับ ไม่ว่ามันจะดียังไงคุณสมบัติอย่างสี่ข้อที่ผมพูดมา แต่เขาไม่ใส่ ก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ โชคดีที่เราซื้อมาทั้งสองอันมาวินใส่ทั้งสองอันเลย สุดท้ายก็คืออยากจะเตือนไว้นิดนึงมันไม่สามารถป้องกันได้หมดนะครับ ส่วนหน้าเนี่ยครับกับตรงคางครับไม่สามารถป้องกันได้ เพราะฉะนั้น พวกของเล่นที่เป็นแข็งๆอย่างเงี้ยครับแข็งๆเวลาเขาหน้ากระแทกไปเนี่ย จะเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเดินหรือเขาอะไรไม่คล่อง ถ้าเขาไม่ได้นั่ง อย่าให้เขาเล่นนี่นะครับ ออกไปให้เอาของเล่นที่แข็งๆออกไป วันนี้เราก็รีวิวกันแล้วนะครับ ว่าหมวกกันน็อคต้องเลือกอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าชอบนะครับให้ subscribe อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปของมาวิน แล้วกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นกำลังใจให้น้องมาวินหน่อยนะครับ หรือตามไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ มาวินมาโชว์บ๊ายบาย 再见 มาวิน再见 บ๊ายบาย 再见再见
Bye bye, Marvin.
อ้าว บ๊ายบาย
<laughs>